สร้างบรัชใช้เองกันค่ะ วันนี้ทำเป็นบรัชสีน้ำนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าตามตัวอย่างในคลิปได้เลยค่ะ เริ่มจากการเปิดแอป procreate ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดสร้างหัวแปรงขึ้นมาใหม่ค่ะ ตั้งค่าการเว้นระยะห่างนะคะ เลื่อนมาทางซ้ายให้สุดค่ะ และตั้งค่ารอยแตกไว้ที่ 10%นะคะ ตั้งค่าความเสถียรของแปรงนะคะ ในส่วนของปริมาณตั้งไว้ที่ 45%ค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่ารูปร่างนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเลือกทำการแก้ไขรูปร่างค่ะ กดนำเข้านะคะ แล้วเลือกที่ library ต้นฉบับค่ะ เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเลือกต้นฉบับ Flat Brush 2 ค่ะ เริ่มทำการตั้งค่ารูปร่างกันค่ะ ในส่วนของการกระจายนะคะ ตั้งไว้ที่ 1%ค่ะ ตั้งค่าการหมุนของรูปร่างนะคะ เลื่อนมาทางขวาให้สุดเลยค่ะ และเปิดใช้งานการพลิกแบบ Azimuth และแบบ Y ค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า grain ค่ะทำการแก้ไข grain ด้วยการกดนำเข้านะคะ และเลือกที่ library ต้นฉบับค่ะ เลื่อนจอลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นเลือก Texture Ink ค่ะ ตั้งค่าลักษณะของ grain ด้วยการเลือกที่ปรับพื้นผิวค่ะ ค่าของการสเกลนะคะ ให้ใส่ไว้ที่ 55%ค่ะ ตั้งค่าโหมดการ blend สีนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่โหมดการเผาสีค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่าการแสดงผลค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกที่การ blend unicorn ค่ะ จากนั้นค่ะใส่ค่าการไหลไว้ที่ 35%ค่ะ ตั้งค่าความเปียกของแปรงด้วยการเลื่อนมาทางขวาให้สุดเลยค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า mix แปรงเปียกค่ะ ใส่ค่าความจางไว้ที่ 25%นะคะ ปริมาณของสีและจำนวนสีนะคะ ใส่ไว้ที่ 70%เท่ากันเลยค่ะ ค่าของการดึงสีนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาทางซ้ายให้สุดเลยค่ะ ใส่ค่าระดับของความเรียบนะคะ ด้วยการเลื่อนมาทางขวาให้สุดเลยค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า Apple Pencil ค่ะ ในส่วนของปริมาณนะคะ เลื่อนมาทางขวาให้สุดเลยค่ะ ส่วนค่าความทึบค่ะเลื่อนมาทางซ้ายให้สุดเลยค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อหัวแปรงของเราด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือหัวแปรงแบบสีน้ำที่เราได้ทำกันในวันนี้ค่ะ เอาไปลองทำใช้กันดูนะคะ